เจ้าผิดกันกับเมียบ่แม่นอีหลีติ
เอ้า มึงสิฮู้ดีคักแท้ฮู้ไว้คักเนาะปานคนอยู่ข้างเฮียนกูโลด
โอ้ ว้าย โอ้ย เป็นหยังข้อยสิบ่ฮู้ เมียเจ้าหั่นโพสต์ลงเฟซ
โอ้โหก็ผิดกันอีหลีนั่นล่ะ
เอ้า แล้วผิดกันเรื่องใดล่ะอ้าย
ผิดกันเรื่องหยังวานไปซื้อกับข้าวมาให้กินใส่เฮาหั่น
เออ
กินแล้วก็แซ่บคักแต่อ้ายซั่น
อืม
แซ่บเนาะจะไปซื้อมาตลาดใดซั่นว่า
แล้วเจ้าว่าจั่งใดอ้าย
เอาก็ว่าไปซื้อมา เอาก็เลยว่าซื้อมาตลาดเมียเก่าซั่นบ่ได้เว้าสุดคำฝ่ามือมันเสียซะนี่แม่งหินหอยออกตายาบยาบ
ว้าย
แหมมาตีกูเฮ็ดหยังซะเด้นี่เฮาก็เลยงงอยู่นี่เจ็บก็เจ็บ
เออ
โอ้ยเนาะบ่เป็นบุญเป็นคุณหยังเลยตัวเมียนี่วะก็ได้ มาตีเฮาเสยวะนี่แหม
อ๋อ ร้านกับข้าวซื้ออันร้านอันเมียเก่าอันยวน อันท้ายซอยแม่นบ่อ้ายร้านนั้นแม่นบ่
เออซื้อร้านเมียเก่าหั่นแหมเขาเจ้าเฮ็ดข้าวแซ่บแหม
เออ ซอยซอยนั่นแม่นบ่
นี่ซอยลงไปนี่ซอยลงหน้าโรงพยาบาลนี่แหม
โอ้ เออแซ่บอีหลีร้านยายเมียเก่านั่นหั่น
เขายังงงอยู่มาตีเฮาเฮ็ดหยังนี่วะ
เออ
ฝ่ามือมันเราใส่กกหูดังเสียบัดนึง แหมเจ้าหน้ามืด
เออ
เขาก็งงว่ามันมาตีเฮาเฮ็ดหยังก็อยู่นี่ภาษาไปซื้อกับข้าวอยู่ร้านเมียเก่าไม่กินแหมแซ่บก็แซ่บแหมจักมาตีเฮาหยังเฮายังงงอยู่นี่แหม